สวัสดีวัยรุ่นแดกแกบ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่เชียงใจนะจ๊ะ มาถึงกันแล้ว ลงเครื่องแบบไม่ดีเลยด้วย ร้านแรกของเราก็คือชามเช้า ทริปนี้นะคะเราเช่ารถนะคะ เป็นทริปแบบสายมูนะ เดี๋ยวไปไหว้พระมูเงินล้านกันหน่อยจ้ะ ทริปนี้เราเป็นยังไงบ้างคะ คุณดุยดุย
น่าจะมีสองสองโล
สองโลนี่คือ
น้ำหนัก
ขึ้นใช่ไหม คือแผนที่ส่งมามีแต่แผนกินอะไม่มีไม่มีกิจกรรมเลย
TikTok
ส่งมาแม้แต่สิบล้านกินสิบล้านดังเชียงใหม่สิบล้านเด็ด
กิน
คือไม่มีว่าเอ๊ะเราจะไปทำอะไรกิจกรรมเสร็จจากนี่ไปวัดป่าแดด เอ้ยไม่ใช่ อุโมงค์ก่อนดิ ใช่ ไปวัดอุโมงค์คิดตังค์แล้ว เท่าไหร่อะ
สองร้อยห้าบาทเดี๋ยวเอาห้าบาทให้นะคะ
สองร้อยห้าบาท ตามพี่ปุยไปคาเฟ่
คาเฟ่ที่ไม่ได้หาและไม่ได้รีวิว
ขับรถไม่นานนะคะ เราก็มาถึงวัดอุโมงค์หรือว่าสวนพุทธธรรมค่ะ ตั้งอยู่ถนนสุเทพนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยวัดอุโมงค์นี้คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยพญามังรายราวๆปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าค่ะ หรือว่าเกือบเกือบเจ็ดร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะ ต่อมาพญากือนานะคะทรงสร้างอุโมงค์ขึ้นนะคะ เพื่อให้พระมหาเถระจารย์ใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานค่ะ
ไกด์มี
กำแพงภายในนะคะ จึงเป็นหลายช่องทางเดินทะลุกันได้
ฮะ อ๋อ
รวมถึงยังมีวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสำคัญเก่าแก่อยู่ภายในอุโมงค์ด้วยค่ะ
ไม่ใช่ไกด์มีเหรอ อันนี้เขาทำใหม่ไหมนะหรือว่าเป็นอย่างนี้
ไม่รู้เลย คือบอลมาไหว้แค่ตรงนี้แล้วก็แบบกลับ แต่เนี้ยเพิ่งเป็นครั้งแรกที่เคยเดินมา แต่รู้ว่าเป็นแบบอุโมงค์เข้าไป
ฉาบใหม่ เย็นมาก
เออเย็นนะ
มันไม่มีอะไรฉาบทับอยู่แล้วเพื่อถวายเป็นที่พำนักแด่ภิกษุ
ชาวลังกา ต่อมาสมัยพญากือนาก็สร้างอุโมงค์
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปให้เขาไปอ่านใน Google เอาก็ได้
เอออย่างเงี้ยแล้วก็ทำท่าทำไวๆแล้วก็บอกว่าใน
แล้ว
Google มีอ่านแต่ดีนะที่เนี่ยคุยว่าดีอย่างหนึ่งเหมือนกับว่า
ถึง เหรอ อันนี้เป็นมูวัดที่สองนะ ถูกปะ
วัดที่สองวัด
วัดอะไร พูดให้ถูก
ป่าแดด
ป่าแดดนะ
โอเคเราต้องขึ้นไปไปกราบพระประธานก่อน
อ๋อคุณล้อมอยู่
วัดต่อมานะคะวัดป่าแดดนะคะเป็นวัดดังเชียงใหม่ที่ทุกคนเนี่ยก็ต้องรู้จักดีเฉพาะสายมูนะคะที่จะต้องมาไหว้พระพิฆเนศเพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จให้จนได้ค่ะเชื่อไหมคะว่าวัดนี้ทำให้เราต้องเดินกันทั่ววัดเลยนะคะเพราะว่าพิธีการขอพรเนี่ยมีทั้งหมดนะคะเก้าข้อค่ะแล้วก็ต้องทำเป็นลำดับพิธีตามขั้นตอนการไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศนะคะที่อยู่ในวัดป่าแดดนะคะถูกจัดสร้างขึ้นนะในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะมีชื่อว่าอุตรศรีคณปตินะคะหมายความว่าผู้ประทานความสำเร็จในทางที่ถูกนะคะสำหรับคนที่ต้องการขอพรพระพิฆเนศแล้วก็ต้องการทำพิธีอรตีไฟและเจิมหน้าผากนะคะต้องทำการจองคิวมาก่อนนะคะผ่านไลน์เพราะว่าพราหมณ์เนี่ยที่มาทำพิธีจะมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ต่อเนื่องกับเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ
เรามากินข้าวเช้ากันนะคะไม่ได้ซื้ออาหารโรงแรมนะฮะร้านแรกที่เราดูมาก็คืออะไรนะ
หยุดทุกวันอาทิตย์
<laughs> สูถึงซี่กันได้เตี๋ย <laughs> คือร้านโจ๊ก
หยุดทุกวันอาทิตย์
โจ๊กในโตทุกคน ร้านเนี้ยนะเขียนไว้เลยหยุดทุกวันอาทิตย์ทำไมไม่ดูโซเชียลมา
ทำไมไม่เช็คมาก่อน
<laughs> ทำไมไม่เช็คมาก่อนเดี๋ยวเราไปร้านอื่นนะคะตื่นเช้ามานะคะที่แรกก็คือตอนแรกจะมากินโจ๊กในโตนะปิดจ้าแม่ปิดจ้าฮัลโหล
อย่างนี้ไงตอนถ่ายอ่ะ
คือก็ดึงไปแล้วแล้วถามว่าเธอไม่คิดจะให้ฉันถ่ายรูปก่อนเหรอ
นี่เธอถืออย่างนี้ นี่แต่อย่างนี้ไว้ได้ถ่ายเนี่ยเต็มตัวเห็นไหม
อ๋อเหรอ เหรอ
อันนี้อร่อยดีนะ
อันนี้คือธรรมดาใช่ไหม
ก็เขาบอกมันเหมือนกัน
ใช่มันแป้งมันแป้งเหมือนกันแต่อันนี้แค่ปั้นเป็นรูปเฉยๆป่ะ
อร่อยดีมันกรอบดี
อืม อันนี้ก็เป็นปาท่องโก๋ธรรมดาชิ้นละ
เพิ่งเคยกินไดโนเสาร์ครั้งแรก
จริงเหรอ
เพิ่งรู้มันกรอบขนาดนี้ เราลองสั่งจระเข้มากินไหม
อืม อะไรนะ
ลองสั่งจระเข้มากิน
ไปเอาจระเข้เพิ่มอีกอัน
น่าจะกรอบเหมือนกัน
เออ
ช้างดีกว่าช้างไม่มีใครสั่งเพราะว่ามีงา
เหรอ
เนี่ย งา เห็นงาไหม
ไม่รู้เละหมดแล้วนะนี่มันเป็นไดโนเสาร์แล้ว
นี่ไงงา อาจจะเป็นช้างมาก่อนก็ได้
อ๋อ งาเหรอเนี่ยงา
งาดำด้วย
ช้างกับเธอใคร อ้วนกว่ากัน อิ่มแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปดูค่าเสียหาย
มันเหมือนกิน สัตว์สงวนไป
เออกินช้างไปกินไดโนเสาร์ไปเราอะสองร้อยยี่สิบ
สองตัว
จ่ายตังไป โอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะคะภารกิจของเราทริปนี้คืออะไรนะเช่าพระกับกิน
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเช่าเอ้ยซื้อหวยซื้อหวยอีกอย่างหนึ่งซื้อลอตเตอรี่
อะไร ใช่
ซื้อพระเอ้ยเช่าพระ
เออ ค่ะ
กินแล้วก็ซื้อลอตโต้
ต่อราคา
ลองก่อนก็ได้ตอนแรกจะต่อเนี่ยกดดัน
ต่อราคาภาษาเหนือ นี่นี่ เนี่ยเก้าสิบต่อราคาเป็นภาษาเหนือสองสองพวงสองพวง
มันไม่ได้อยู่ที่ภาษาบอกเลย ถ้าคนจะลดอะภาษาอะไรเขาก็ลดนะ
ต่อราคาภาษาเหนือ
กลายกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าขายหนึ่งร้อยนะคะอ่าลดให้เก้าสิบบาทนะคะป้าขายหนึ่งร้อยนะคะ
เดี๋ยวได้เหรอได้เหรอ
ร้อยเท่าไหร่อ่ะร้อยหกสิบได้ไหม
เป็นร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยหกสิบไม่ได้เหรอ
แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในศาลพระพิฆเนศที่อาเขตนะคะ เดี๋ยวไหว้พระกัน
อีกหนึ่งสถานที่นะคะสำหรับสายมูที่มาในเชียงใหม่แล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือศาลพระพิฆเนศอาเขตเชียงใหม่ค่ะโดยศาลพระพิฆเนศนี่นะคะจะอยู่ที่อาเขตนะคะหรือว่าบขสเชียงใหม่นั่นเองค่ะใครที่มาไหว้พระขอพรนะคะหรือว่าสายมูใดๆมาขอเงินล้านนะจ๊ะก็ไม่ควรพลาดที่นี่อีกหนึ่งที่ค่ะสำหรับพระพิฆเนศปางประทานพรนะคะจะนิยมนำของไหว้นะคะมาไหว้ด้วยโดยเฉพาะกล้วยพวงมาลัยขนมหรือว่าชุดผลไม้ต่างๆค่ะนอกจากนี้ก็จะมีเทพองค์อื่นนะคะก็มีพระตรีมูรตินะคะซึ่งเราทราบอยู่แล้วนั่นก็คือการขอพรทางด้านความรักรวมไปถึงพระพรหมนะคะเป็นเทพผู้สร้างนะคะพระราหูหมุนเรียกทรัพย์ ไปต่อกันที่วัดอุปคุตค่ะสายมูเขารู้กันนะคะว่าถ้าใครที่จะมาขอโชคลาภเงินทองนะคะก็สามารถมาได้ที่วัดนี้ค่ะโดยวัดอุปคุตนะคะก็จะอยู่ในใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยค่ะตั้งอยู่บนถนนท่าแพนะคะด้านสะพานนวรัตน์ค่ะลงจากสะพานสี่แยกมาถึง สิบถึงยี่สิบ เมตรค่ะก็จะพบว่าวัดเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยค่ะเรียกได้ว่าใครที่มามูเชียงใหม่นะคะวัดอุปคุตไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงนะคะก็บูชาเทียนแดงค่ะเขียนชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็นำเทียนไปจุดหน้าวิหารค่ะพร้อมกับขอพรนะสิ่งที่อยากได้นะคะแล้วก็ตั้งใจขอให้สมหวังสมปรารถนาตลอดไปค่ะ
สวย วัดสวยมากเราต้องเริ่มต้นจากอะไร
นี่เหรอ นี่เหรอ
ฮะ
รู้อยู่แล้วอันนั้นอะ
โอ้ ไม่ได้ถ่าย
เอ้า
<laughs> ถ่ายเข้าได้หรือเปล่า
นี่อะไร
สวยจัง
เอาอีกแล้ว รู้อยู่แล้ว
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
ไปต่อกันที่วัดโลกโมลีค่ะวัดสวยเก่าแก่คู่เมืองล้านนาแห่งเชียงใหม่วัดโลกโมลีนะคะถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยโดยภายในวิหารนะจะเป็นวิหารไม้แกะสลักด้วยลวดลายแบบโบราณค่ะ
ยังไม่กลับนะจ๊ะ เรายังมาไหว้พระกันต่อนะ ที่วัดศรีสุพรรณนะทุกคน คือวัดนี้อยู่ที่ถนนวัวลายใช่ไหม ก็คือเขาเรียกว่าวัดศรีสุพรรณเนี่ยเป็นวัดอุโบสถเงินนะคะ ก็คือจะมีสีเงินเนี่ยสวยมาก แล้วก็มีพระพิฆเนศด้วย ที่ตั้งใจมาวันนี้เพราะว่ามีพระพิฆเนศนะคะ มาขอเงินล้านเหมือนเดิม แหมทำบุญกันนะจ๊ะ
ไปไหนหมดหรอ คณะกรรมการ คณะกรรมการ คณะกรรมการไปไหน
เรียนเซิร์นวันนี้มีอะไร
เรียนเชิญคณะกรรมการ
<coughs> เรียนเซิร์นคณะกรรมการ
มาพบที่จุดคิดเงิน
โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะจ๊ะ ไป
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ และการไหว้พระขอพรขอมูเงินล้านของพวกเราสองคนนะคะ ใครที่จะมามูหรือว่ามาขอเงินล้านนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนตั้งใจและก็สมปรารถนาทุกประการเลยค่ะ